สวัสดีครับ ผมคุณแจ้นะครับ จาก Jaesecondhand ครับผม อ่าวันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำอีกแล้ว เป็น iPad Gen เก้า นะครับผม นี่ครับผม ลูกค้านะครับเพิ่งเอามาเทิร์นมือถือที่ร้านตะกี้นี่เลย นะครับผม นี่ครับ รุ่นนี้นะครับ iPad Gen เก้า ความจุอยู่ที่อยู่ที่ หกสิบสี่กิกะไบต์นะครับผมเป็น Wi-Fi สภาพสวยเลยครับ เพราะว่าลูกค้าก็เพิ่งซื้อมานะครับผม ไร้รอยนะครับ ตัวนี้ จอจะอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วนะครับผมใช้ชิปตัวใหม่ล่าสุด เอ สิบสาม Bionic นะครับ แล้วก็ กล้องหลังไว้ความละเอียด แปด ล้านนะครับ กล้องหน้า Ultra Wide ความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เป็นลำโพงสเตอริโอคู่นี่นะครับ เสียงดังฟังชัด นี่เลย สภาพกริบเลยครับผม นี่ฮะลูกค้า นำมาเทิร์นมือถือที่ร้านนะครับผม นะครับ เรามา ฟังเสียงกันนะฮะของสเตอริโอคู่ เสียงดีขนาดไหน อ่ะ ดูเลย
หูฟังเหมือนกันอย่างกับแกะ แต่ราคาต่างกัน สิบ เท่า เป็นไปได้ยังไง ขอแนะนำหูฟังบลูทูธยี่ห้อ
เดี๋ยวผมเปิดเสียงอ่ะ
AirPro สอง
นี่ครับ
Max หูฟังที่มีฟังก์ชันเท่ากับหูฟังราคา ห้าพัน บาท
เสียงก็ ดังใสๆนะครับ นี่ครับ เปิดสุดแล้ว นี่ฮะหน้าจอติดกันรอยให้เรียบร้อย
บางคราวยังเหมือนว่าเธออยู่ตรงนี
นี่ครับลำโพงคู่เป็นสเตอริโอ
้
นะครับ ตัวนี้นะครับรองรับปากกา
เรื่องราวที่ด
นะครับผีม
ก็ยังฝังใจ
ใช้ชิปตัวใหม่ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนี่
บางความทรงจำเก่า
สุดยอดเลยครับผม นี่นะครับ สภาพสวยอุปกรณ์ครบกล่องเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มาอยู่ที่ร้านแล้วนะครับ สนใจก็เข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ มือสองแต่สภาพเหมือนใหม่เลยนะครับ สวยไร้รอย นะครับ พร้อมเคสที่ชาร์จอะไรครบ
ๆก็ยังงดงามไม่คลา
นะครับ
ย กระจ่างอยู่
ติดฟิล์มกันรอยอะไรเรียบร้อยนะครับผม สภาพกริบเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ iPad Gen เก้า นะครับผม Wi-Fi หกสิบสี่กิก สวยๆนะครับ ที่ร้าน Jaesecondhand ครับผม สวัสดีครับ